สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการสร้างบัญชี ร้านค้ากับ myshop นะคะครั้งที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อบัญชีอย่างเป็นทางการในกรณีที่ท่านนะคะ มี ไลน์ โอ เอ อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ในกรณีนี้ท่านบางท่านอาจจะยังไม่มี ไลน์ โอ เอ นะคะ ก็อาจจะมาเลือกของการในเรื่องของการสร้างบัญชีทางการใหม่ได้นะคะเราลองมาเลือกที่การสร้างดูนะคะ ใส่ชื่อบัญชีนะคะที่ท่านต้องการจะ ให้เป็นชื่อร้านค้านะคะ เดี๋ยวขอใช้ชื่อนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลของท่านลงไปนะคะ ใส่อีเมลลงไป จะเป็นอีเมลที่ท่านท่านใช้ประจำอยู่ก็ได้นะคะ ใส่อีเมลแล้วนะคะ ตรงชื่อบริษัทไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ตรงไหนที่เป็นดาวสีแดงก็ต้องใส่ให้ครบนะคะอ่าเรามาเลือกหมวดหมู่กัน ในกรณีนี้เดี๋ยวขอเลือกหมวดหมู่ร้านค้านะคะ ค้าขายร้านค้า แล้วก็เลือกหมวดหมู่ย่อยตรงนี้นะคะ ก็แตะเข้าไปเลยนะคะ จะเลือกที่ เป็น แหล่งช้อปปิ้งนะคะ Community Mall แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็แตะคำว่าเช็คข้อมูลบัญชี นะคะ แตะไปที่เช็คข้อมูลบัญชีนะคะ เลื่อนหน้าขึ้นนิดนึง ท่านก็ check box ตรงนี้นะคะ ให้เป็นเครื่องหมายถูก แล้วก็แตะคำว่าสร้างบัญชีได้เลยนะคะ ถ้าท่านตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แตะคำว่าสร้างบัญชี นะคะ แล้วก็แตะคำว่ายอมรับนะคะ แตะคำว่ายอมรับตรงนี้ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็แตะคำว่าเชื่อมต่อกับ myshop ได้เลยนะคะ เราแตะคำว่าเชื่อมต่อกับ myshop นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกบัญชีเพื่อการเปิดใช้งานนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกตรงนี้เลยนะคะ เปิดใช้งานใหม่อันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะนำไปสู่นะคะในเรื่องของการ เชื่อมต่อบัญชีอย่างเป็นทางการนะคะกับ ไลน์ โอ เอ นะคะ รอสักครู่หนึ่งเพื่อให้เขาสร้างบัญชีที่เชื่อมต่อกันนะคะอ่ะเราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะจ๊ะ เลื่อนหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะเจอคำว่าเชื่อมต่อ นะคะ เจอคำว่าเชื่อมต่อ แตะคำว่าเชื่อมต่อได้เลยนะคะ สองครั้ง นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านก็จะมีบัญชีเพิ่มขึ้นมาอีกบัญชีหนึ่งที่พร้อมจะทำงานกับ myshop เรียบร้อยแล้ว สามารถจะทำตามขั้นตอน สี่ ขั้นตอนในภาคแรกที่เดียวได้พูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการสร้างทั้ง สี่ ขั้นตอนใน myshop ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ติดตามดูในทั้งสองคลิปนี้เพื่อการสร้างความเข้าใจแล้วก็ทำ myshop เป็นเครื่องมือในการ ขายสินค้าของพวกเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันเรื่องราวดีๆไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ